สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาสอนใส่ภาพหน้าปกใน LINE OA ซึ่งใครที่อยากรู้นะครับว่าใส่หน้าปกอย่างไรใน LINE OA เดี๋ยวดูได้จากในคลิปนี้เลยครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันครับ อย่างแรกนะครับ เราเข้ามาที่ LINE OA ของเรา แล้วก็หาที่คำว่าโปรไฟล์ครับ เราก็เลือกไปที่โปรไฟล์เลย เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับ เราจะเห็นว่ามันจะมีในส่วนของภาพโปรไฟล์ใช่ไหมครับ ที่เราเคยอัปโหลดไปแล้ว แล้วก็จะมีรูปอ่าแล้วก็จะมีในส่วนของอ่าชื่อร้านนะครับ ว่าชื่อร้านของเราอะไร แล้วก็มีสถานะนะครับที่เราเคยตั้งไว้นะครับ แล้วก็จะเห็นด้านบนใช่ไหมครับ ที่เป็นรูปคนนะครับ แล้วก็สีเทาๆ แล้วก็จะมีบริเวณอ่าด้านมุมขวาล่างนะครับ ที่เป็นรูปกล้อง เรากดไปที่ตรงนั้นเลยครับ กดเลือกรูปภาพหน้าปกครับ ทีนี้เราก็นำรูปภาพหน้าปกนะครับ ที่เรามีเนี่ยมาใส่นะครับ ก็แนะนำว่าอ่าลองใส่ให้ขนาดพอดีนะครับ จะได้ไม่เกิดการตัดหรือการครอปนะครับ ทีนี้เราก็กดตกลงไปเลยครับ เมื่อเราได้แล้วนะครับ เราก็กลับมากดบันทึกอีกที จะเห็นได้ว่าตอนนี้ภาพหน้าปกของเรานะครับใน LINE OA ก็สามารถที่จะแสดงผลขึ้นมาแล้วก็ใส่เป็นที่สำเร็จแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ง่ายมากๆเลยครับ การใส่ภาพหน้าปกใน LINE OA ลองไปทำกันดูนะครับ สวัสดีครับ